สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุขค่ะ กับบัวปุญชรัตน์นะคะ เรื่องของตัวเลขค่ะ มีหลายคนหลายแวดวงวงการนะคะ ให้ความสนใจค่ะ แล้วเบอร์ต่างๆ เหล่านั้นก็มักจะถูกตั้งเป็นคำถาม จนกระทั่งวันนี้ค่ะ เราก็มีหลายท่านนะคะที่สนใจแล้วก็ส่งทั้งเป็นข้อความเอ่ยเบอร์เอ่อผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะ call center ของเรามานะคะ วันนี้เราจะสรุปรวบรวมและถามอาจารย์ว่าเอาตรงที่สุดเลยคำถามที่เยอะที่สุดเลยคือ เอ๊ะใช้เบอร์ยังไงเบอร์ไหนแล้วมันรวยจริงๆนะคะ ต้องให้ท่านนี้ตอบเลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
ทำรายการมาอาจารย์นะคะช่วงนี้
ค่ะ
call center เริ่มปวดหัว เพราะบอกว่าโทรกันมาเยอะมากนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
นอกจากจองเบอร์ไม่ทัน
ค่ะ
ฝากถามอาจารย์มาด้วย ใช้เบอร์ไหนรวยคะอาจารย์
มีแต่คนถามเรื่องใช้เบอร์ไหนรวยเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
เอ่อ รวยด้วยอาชีพอะไรนะคะแต่แต่ละท่านน่ะเน้นแต่รวยอย่างเดียวเลย
อ๋อ คือมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
ไม่เหมือนกันนะคะ รวยด้วยอาชีพอะไรต้องดูก่อนว่าคุณเนี่ยทำอะไรอยู่นะคะ
อืม
หรือแต่บางทีเนี่ยคนที่ส่งข้อความมาและอาจารย์พอดูแล้วอาจารย์ก็จะแอบบอกเลยว่า ไปทำอาชีพนี้เถอะ
เหมาะเหมาะมาก
ทำอาชีพนี้แล้วจะรวยนะคะ แล้วพออาจารย์วางให้แล้วเนี่ยมันจะได้ส่งเสริมกันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยอยู่มาจน สามสิบ ปี สามสิบสี่สิบ ปีไม่รู้เลยว่าตัวเองเหมาะที่จะทำอาชีพอะไรแล้วจะส่งเสริมให้ชีวิตเราดีนะคะ
ค่ะ หาตัวเองไม่เจอ
บางทีมันมีอยู่นิดเดียวเองนะ ที่จะมันจะพลิกชีวิตคุณได้เนี่ยนะคะ
ถ้าสมมติฟังอยู่หาตัวเองไม่เจอหรือไม่ไม่บางคนก็เปลี่ยนหลายงานหลายอาชีพ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะนะคะ
เปลี่ยนเบอร์ช่วยได้ไหมอาจารย์
เปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันจะช่วยนำพาเราไปเจอสิ่งดีๆก่อนนะคะ
อืม
มันพาไปเจอถูกที่ถูกทางนะคะ ถูกทิศ ถูกจังหวะเวลาชีวิตเนี่ย แล้วเราก็จะได้ร่ำรวยไปด้วยนะคะ
เหมือนเป็นสะพานก้าวแรกนะคะ
ใช่แล้วเป็น เป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ นำพาสิ่งเราเนี่ยไปเจอสิ่งดีๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะร่ำรวยตามมาเอง
อื้อหือทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันก็เป็นคำถามกลับเข้ามาอีกว่าอ้าวแบบบางคนรักพี่เสียดายน้องเบอร์เก่าก็ทิ้งไม่ได้เอ๊ะเบอร์ใหม่จะเปลี่ยนยังไงดีคะอาจารย์
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ เบอร์ใหม่เนี่ยได้มาแล้วก็ใช้พร้อมกันไปเลยนะคะ ใช้แล้วเพื่อจะค่อยๆบอกคนว่า อ๋อ เราเปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์นี้แล้วนะ ต่อไปให้โทรเบอร์นี้แล้วกันนะคะ ใช้คู่กันไปก่อนจนกว่า เอ่อ จะหมดละนะคะ จะหมดคนที่เราเป็นเป้าหมายว่าสำคัญสำคัญในชีวิตเรานะคะ แล้วค่อยทิ้งไปเบอร์นั้น ถ้าไม่เหมาะนะคะ
อืม
แต่เบอร์บางเบอร์เนี่ยไม่ได้แปลว่า เอ่อ ใช้ไม่ได้เลย เพียงแต่ว่า โอเค เบอร์นี้ไม่ได้เสริมการเงินการค้าเลย แต่ว่าใช้มานานและมันก็
อาหาอีกซิมหนึ่ง
อื่นๆก็ดี หาอีกซิมหนึ่งที่มันเสริมการเงินการค้า และเอาไว้คุยในเรื่องเจรจาต่อรองทางด้านการเงินการค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะวันนี้อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างสักเลขละกันนะคะเอ่อที่ คุณผู้ชมแบบชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หรือเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆเลขอะไรคะอาจารย์
จริงๆเลขอย่างนี้คนส่วนใหญ่จะชอบเลขห้าเลขห้าเนี่ยเป็นดาวการเงินนะคะในทางเลขศาสตร์สากลเนี่ยเลขห้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองการค้าการเจรจาเลยโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
แต่คนจะชอบอีกเลขหนึ่งคือเลขแปด
อ
นะคะ
ื
เลขแปดเนี่ยคนจีนก็ชอบเพราะแปดแปลว่ารวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม ค่ะ Infinity
เลขแปดเนี่ยจริงๆตามตำราฝรั่งแปลว่า infinity ก็คือว่ามีทุกอย่างเลยนะคะและแปดเนี่ยแปลว่า grow up คือการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีเลขแปดเยอะก็จะดีสำหรับดวงชะตาเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าห้ามาอยู่กับแปดเมื่อไหร่จะยิ่งดี
ค่ะ เอางั้นเลยอาจารย์
ห้าแปดแปดห้าเนี่ยนะคะจริงๆแล้วยิ่งดวงคนนะวันเดือนปีเกิดบวกรวมกันแล้วถ้ารหัสชีวิตได้ห้าทับแปด แปดทับห้านี่โอ้โหรวยเลยแหละ
นี่วันนี้อาจารย์ตอบแบบแทบไม่ต้องแบบไม่นี่ไม่เราไม่ได้พูดหรือเตรียมเบอร์ที่จะถามคุณผู้ชมมาก่อนเลยค่ะเพราะวันนี้ค่ะเรามีตัวอย่างเบอร์ที่ส่งมาจริงๆนะคะคุณวันเขาให้เบอร์นี้มาค่ะอาจารย์นะคะ
นะคะ ค่ะ อ่า อืม
ศูนย์ แปด ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 ห้ากับแปดอาจารย์
โอ้โหนะคะจริงๆแล้วหมายเลขนี้ต้องทายก่อนนะว่าต้องซื้อมาแพงนะคะ
โอ้โห ขนลุกเลย
ถ้าไม่ได้ซื้อมาแพงเนี่ยนะคะคุณต้องใช้มานานมากแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาคงขายกันแพงอะนะคะ
แต่ว่ามีเยอะขนาดนี้เป็นยังไง
ได้ศูนย์ แปด ห้า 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 แปดนะคะแล้วก็ห้า แปด แปด แปดสังเกตดูนะว่าเลขแปดไม่ได้เรียงกันสี่ตัวนะคะเรียงกันอยู่แค่สามตัวเท่านั้นเลขห้าก็เหมือนกันเลขห้าก็เรียงกันอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าเวลาเรียงกันสี่ตัวแล้วเนี่ยพลังมันจะน้อยลงนะคะอันเรียงกันแค่สาม
ค่ะ
สามอย่างเงี้ยได้นะคะ
อันนี้คือถือว่าสวยดี perfect
หมายเลขเนี้ย รวย perfect มากเลยแต่ผลรวมบวกรวมกันเนี่ยนะคะได้สี่สิบเป็นความมั่นคงอีกด้วยนะ
เลย โอ้โหความหมายสุดยอด
สุดยอดเลยนะคะ
คุณผู้ชมฟังแบบนี้บอกว่าอยากได้แบบนี้บ้างแต่มันเบอร์นี้ก็คงไปแย่งเขาไม่ได้แล้ว
ค่ะ หายากแล้วแต่ว่าเอ่อถ้าอยากได้แบบนี้อาจารย์จะหาได้แค่อย่างนี้ห้าแปดแปดห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะและก็ดีอื่นๆด้วยดีกว่าอันนี้มันมีแต่เงินกับความเจริญก้าวหน้าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าคุณทำงานอาชีพอะไรด้วยนะถ้าคุณทำการค้าการเจรจาค้าขายกับต่างประเทศนะคะหมายเลขนี้ดีมากแต่ถ้าคุณทำงานประจำรับเงินเดือนประจำทุกเดือนทุกเดือนได้หมายเลขดีขนาดนี้ไปเสียดายเปล่าๆไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะคะเสียดายเลขเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าคุณน่ะทำงานอาชีพอะไรด้วย
ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีสามตัวแทนนะคะสามเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าแต่ละเบอร์จะมีแค่หนึ่งเจ้าของค่ะคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามานะคะเดี๋ยวดูกันว่าแต่ละตัวแทนตัวเหล่านี้จะส่งเสริมการเงินการงานความรักแล้วก็ความมั่งคั่งนะคะมั่นคงของคุณขนาดไหนเบอร์แรกเลยค่ะอาจารย์
นะคะ ค่ะ เบอร์แรกนี่ต้องบอกว่าเป็นเบอร์มันมากนะคะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
มันเลยนะ <laughs> ค่ะ
ศูนย์ แป ด หก เจ็ด เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง หก นะคะ
ยังไงคะอาจารย์
ผลรวมเนี่ยได้ ห้าสิบ เท่ากับ ห้า นะคะ ไปคีย์ตำราไหนก็บอกว่าดีรวยดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ หก เจ็ด เก้า สอง เนี่ยเป็นหมายเลขที่เสริมในเรื่องของเสน่ห์
อื
และ
ม
ยังเป็นนัยยะซ่อนเร้นว่าเป็นเสน่ห์แบบ เอ่อมี
ยังไง ยังไงคะอาจารย์
มีคนช่วยเหลือ มีเป็นเสน่ห์แบบ
อืมเหมือนไปไหนก็มีคนรักใคร่
มี มีป๋าดัน มีคนรักใคร่ดีอะไรต่างๆนะคะ
เอ อ
เป็นเรื่องชู้สาวโดยเฉพาะ และ หก ห้า หนึ่ง หก ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
หมายเลขนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนโสด และเหมาะสำหรับคนที่ทำงานด้านการให้บริการ
อืม
entertainment ทั้งหลายนะคะ
อืม
รวมไปถึงว่าเช่นทำงาน เอ่อ กลางคืนนะคะเปิดผับบาร์คาราโอเกะ
ค่ะ
เป็นพนักงาน เป็นนักร้อง นักแสดงนะคะ ดีมากนะคะ เป็นหมายเลขที่อยู่ในวังวนของเสน่ห์ของเรื่องชู้สาว
มีแต่คนเมตตา
มีแต่คนเมตตา มีแต่คนรัก แต่ที่สำคัญนิดนึงนะคะ คนส่วนใหญ่จะเมตตาเราเป็นเพศตรงข้ามทั้งนั้นเลย ใครอยากได้เงินทองนะ อยากได้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเยอะๆ หมายเลขนี้นะคะ มันมากขอบอกนะคะ
โอ้ นี่นะคะ แหมแค่เบอร์แรกก็แซ่บแล้วนะคะ
นะคะ
เบอร์ที่สองค่ะอาจารย์
ค่ะ เบอร์ที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม เก้า นะคะ
ค่ะ
ผลรวมดีค่ะ อลังการเลย เพราะว่าบวกได้ ห้าสิบ เท่ากับ ห้า ผลรวมเสริมการเงินอยู่แล้วนะคะ แต่ สอง สาม ห้า สี่ เนี่ยสิค่ะนะคะ สอง สาม เนี่ยเป็นเลขที่เอ่อถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยใช้แล้วจะได้เงินมาจากหลายทางนะคะ แต่ถ้าผู้ชายจะมีเพศตรงข้ามสนับสนุนเขาเรียกดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ
โอ้โฮนี่ไม่แพ้กัน
สองสามห้าสี่ เนี่ยอุปถัมภ์เลยทั้งเรื่องเงินเงินทองทอง
ค่ะ
และก็อาจจะแบบให้ที่พักที่อาศัยที่อยู่ที่กินได้เลยนะคะ เจ็ด เก้า สาม เก้า ทำให้ชีวิตของคุณโดดเด่นมาก ไปทางไหนก็ตามโดดเด่นทั้งนั้นเลย และที่สำคัญทำให้เราขยันขันแข็งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถือว่าหมายเลขนี้ไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงผู้ชายใช้ก็ตามเนี่ยนะคะ จะมีคนอุปถัมภ์แน่นอนนะคะ
นะคะ เอาเบอร์สุดท้ายของวันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
เบอร์สุดท้ายก็ไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ เพราะว่าเป็น ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สี่
ค่ะ
หมายเลขนี้นะคะ ผลรวมบวกกันได้ สี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า เป็นเบอร์การเงินเช่นเดียวกัน แต่เป็นการเงินที่ได้มาด้วยเสน่หา มีโชคลาภโดยเสน่หา มีคนรักคนชอบ คนให้เงินเรานะคะ และยังสำหรับคนที่ create ทำงานด้านไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ทั้งหลายเนี่ยดีมากทีเดียว เงินได้มาจากพวกไอเดียทั้งหลายด้วย
ขายไอเดียได้
นะคะ ขายไอเดียได้และก็มีคนส่งเสริมสนับสนุน เป็นดวงนารีอุปถัมภ์เช่นเดียวกันนะคะ และผู้หญิงก็เป็นคนที่มีต่างเพศอุปถัมภ์ได้ด้วยนะคะ
นะคะ เอาละค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเลย สาม เบอร์นี้รวยแน่นอน เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ล้วนแล้วแต่มีตัวเลขของการเงินซ่อนอยู่ แถมมีคนช่วยเหลือจุนเจืออยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
อย่าพลาดละกันค่ะ วันนี้ใครสนใจรีบโทรมาเลยค่ะ ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะ เก้า สี่ เก้า แปด ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณสามารถส่งข้อความเบอร์ของคุณมาให้อาจารย์หญิงช่วยวิเคราะห์ให้ได้ด้วยล่ะค่ะ เพียงแค่คุณพิมพ์ ที ที ค่ะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ของคุณ แล้วก็เรื่องที่คุณต้องการให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์เป็นพิเศษนะคะ ส่งมาค่ะ สี่ หก สี่สองสองหกหก เรารอข้อความของคุณอยู่ แล้วอาจารย์ก็ยินดีจะวิเคราะห์ต่อผ่านรายการให้ด้วยละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ มาติดตามกันค่ะว่าเราจะมีเรื่องดีๆของเลขศาสตร์อะไรนำเสนอคุณผู้ชม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สวยๆ พร้อมด้วยความหมายมงคลแบบนี้ละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามและสั่งซื้อ SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุขโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุข